ในเคสนี้นะคะเป็นเคสที่ อยากเพิ่มขนาดหน้าอก แต่ว่าปัญหาอีกอันนึงที่แอบแฝงอยู่ก็คือหน้าอกเขามีปัญหาในเรื่องของความหย่อนคล้อยเนาะหย่อนคล้อยเนี่ยระดับประมาณ B เลย แต่ว่าอยากเสริมใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากมีแผลเยอะ ในเคสนี้ก็เลยจะตัดสินใจเป็นการยกกระชับรอบปานนมนะคะ เพื่อดึงหัวนมขึ้นมาให้น้องเพื่อหน้าอกจะได้ดูเป็นอกสาวมากขึ้น เพราะว่าจริงๆอายุยังน้อยอยู่เลย แล้วก็เพิ่มขนาดนะคะ เขาอยากได้ประมาณ สามร้อย ของหมอเนี่ยในใจยังบวกลบเป็น สองเจ็ดห้า อยู่ เดี๋ยวประเมินใน field งานอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะว่าหน้าอกที่มันคล้อยหรือว่าไม่ได้รูปเนี่ย เวลาเสริมออกมาแล้ว เวลายกกระชับออกมาแล้ว จะดูเหมือนหน้าอกสาวหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาตามดูเคสนี้กันนะคะ